มีเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับถามหารีวิวซูโทเปียครับจะบอกว่าที่อังกฤษเนี่ยเข้าวันที่ 25 มีนาคมนะก็รอกันนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมทำแน่นอน London Has Fallen หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังภาคต่อของหนังเรื่อง Olympus Has Fallen ที่เข้าเมื่อปี 2013 ที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูรีวิวของผมของหนังเรื่องนั้นนะก็เชิญกดตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ทีนี้เนี่ยพูดคร่าวๆนะครับ Olympus Has Fallen เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นสไตล์ 90 ที่ผมชอบมากๆเลยนะคือมันไม่ได้เน้นตรรกะอะไรทั้งนั้นเน้นยิงกันสู้กันเอามันเข้าว่าซึ่งผมว่ามันก็ทำออกมาได้ผลนะครับเพราะผมก็สนุกไปกับหนังได้ตลอดทั้งเรื่องเลยทีนี้เนี่ยตอนที่ผมเห็น trailer ของ London Has Fallen เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบดูธรรมดาธรรมดามากเลยอะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบสเกลเรื่องมันใหญ่ขึ้นแล้วมันเริ่มไปซ้ำกับหนังแอคชั่นเรื่องอื่นนะครับผมก็เลยเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยแบบความหวังแบบต่ำต้อยมากเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากจะหวังเยอะเพราะส่วนใหญ่แล้ว sequel ของหนังแอคชั่นพวกนี้เนี่ยมันก็มักจะออกมาไม่ค่อยดีนะฮะสำหรับเรื่องราวในหนังภาคนี้นะครับพูดง่ายๆเนี่ยก็คือนายกอังกฤษเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็ตายครับดื้อๆเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่ามีการจัดงานศพใหญ่โตมโหฬารที่ลอนดอนเพื่อให้เหล่าผู้นำตะวันตกเนี่ยมาร่วมงานนะครับทีนี้เนี่ยงานระดับสเกลขนาดนี้นะฮะต้องได้รับการป้องกันอย่างดีแน่นอนอยู่แล้วเนาะปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยไองานที่เหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนแผนสังหารหมู่ของเหล่าผู้ก่อการร้ายนะครับแล้วก็มาอีหลอบเดียวกับหนังภาคที่แล้วเลยก็ต้องไปดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรต่อไปหลังจากนี้เรามาเริ่มพูดถึงในส่วนของบทของหนังเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับก็ตามสภาพครับตามที่ผมคิดไว้ก็คือมันโคตร cliché เลยนะแล้วก็โคตรไร้สาระเลยพูดง่ายเนี่ยถ้าเกิดจะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะครับพยายามปิด logic ทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกไปให้หมดเลยแล้วก็พยายามดูแล้วก็สนุกไปกับภาพบนจอเท่านั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะตรงที่ด้วยความที่สเกลของหนังเรื่องนี้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับแบบอยู่ในลอนดอนอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบความกดดันในเรื่องของพื้นที่หรือแบบว่าความช่วยเหลืออะไรเงี้ยมันหายไปนะครับเพราะว่าในภาคแรกเนี่ยผมมองว่าที่มันทำออกมาแล้วสำเร็จเนี่ยก็เพราะว่ามันแบบมันดูแล้วมันลุ้นไงเพราะว่าตัวเอกของเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากตลอดเวลานะครับแต่ว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าพระเอกกับประธานาธิบดีเนี่ยค่อนข้างจะชิลเลยนะถ้าเทียบกับภาคที่แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าตรงนี้ความกดดันมันก็หายไปพอสมควรนะครับในส่วนของตัวร้ายเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันกระจอกมากเลยกระจอกในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งนะแต่ว่าความน่าสนใจของตัวร้ายเนี่ยถ้าเทียบกับไอ้คังภาคที่แล้วเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าอันนั้นน่ะผมมองว่าเราเห็นมันทำอะไรแย่ๆแบบต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างนี้มากกว่าไงแต่ว่าไอ้คนเนี้ยอยู่ดีๆมันก็โผล่มาดื้อๆแล้วมันก็ร้ายเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าตกลงมันอะไรยังไงและตัวละครผู้ร้ายเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับก็ต้องไปดูกันเองเนาะถึงจะเข้าใจที่ผมพูดแล้วก็ในส่วนของ pacing ของหนังเรื่องนี้นะครับจังหวะการเล่าเรื่องเนี่ยช่วงต้นเรื่องเนี่ยช้ามากๆเลยนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับหนังที่แบบยังไงก็จะไร้สาระอยู่แล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าช่วงข้างหน้าเนี่ยจริงๆตัดออกก็ได้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มแอคชั่นทีหลัง พูดถึงในส่วนของนักแสดงนะครับผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยสามารถเอาตัวละครเก่าๆที่เราเห็นหน้าเห็นตากันไปในภาคที่แล้วเนี่ยกลับมาเล่นภาคนี้ได้เกือบทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกถึงความต่อเนื่องของเรื่องราวได้ค่อนข้างดีเลยนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเด่นมากๆในหนังเรื่องนี้นะครับก็คือเคมีระหว่าง Gerard Butler และแอรอนเอ็กฮาร์ดนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยเวลาเขาคุยกันเวลาเขาเล่นด้วยกันเนี่ยมันดูเหมาะกันมากๆเลยนะผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดีแล้วครับเพราะว่า2ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักของเรื่องอยู่แล้วเนาะอย่างที่เราเห็นกันใน trailer พูดถึงในส่วนของทางด้านเทคนิคนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีทั้งด้านดีและไม่ดีนะฮะเรามาเริ่มจากด้านดีก่อนเลยดีกว่าใน London Has Fallen เนี่ยจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะซึ่งถ้าเกิดใครไปดูมาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่าผมหมายถึงฉากไหนเพราะว่ามันเด่นที่สุดเลยคือการตัดต่อการใช้มุมกล้องการเคลื่อนกล้องอะไรเงี้ยคือโอเคมากๆนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะก็คือการใช้มุมกล้องแล้วก็การตัดต่ออะไรต่างๆในฉากแอคชั่นครับคือในภาพรวมเนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดีนะเพราะว่ามันไม่มีการใช้ shaky cam มากเกินไปแล้วก็การตัดต่อก็ไม่วุบวับเกินไปนะครับทำให้เราดูรู้เรื่องแล้วก็แบบไม่มึนหัวนะฮะในส่วนของทางด้านที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่างแรกนะครับก็คือ shaky cam ในฉากสนทนาครับคือไม่เข้าใจว่าจะทำไปเพื่ออะไรเนาะคือแบบคนสองคนกำลังคุยกันอยู่เฉยๆเนี่ย ไอ้ตากล้องมันไม่รู้มันอารมณ์ไหนมันต้องแบบส่ายกล้องไปมาไปมาอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เพิ่มอารมณ์ของหนังหรือไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับคือมันทำให้คนดูรู้สึกหงุดหงิดด้วยซ้ำอ่ะคือตอนที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตากล้องต้องส่ายกล้องด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผิดหวังมากๆเนี่ยก็คือ CG ครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสร้างทีหลัง Olympus Has Fallen ตั้ง3ปีถูกไหมแต่คือทุกอย่างออกมาเนี่ยมันเหมือนเดิมมากๆเลยอ่ะคือ3ปีผ่านไปเนี่ยไม่ได้มีอะไรพัฒนาเลยนะครับคือมันเห็นแล้วมันชัดมากๆว่ามันเป็น CG ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราแบบไม่ค่อยอินกับหนังเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบพอเราเห็นแล้วเนี่ยเราก็รู้ไงว่ามันเป็น CG แบบชัดมากๆนะครับถ้าเกิดไปดูเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าผมหมายถึงอะไรสรุปแล้วในภาพรวมนะครับหนังเรื่อง London Has Fallen เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นสไตล์ที่เรียกว่าแบบต้องดูแบบปิดสมองเลยอ่ะคือ logic ทุกอย่างไม่มีเลยนะครับฉากแอคชั่นก็ทำมาได้ในระดับที่โอเคนะครับแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายในภาพรวมเนี่ยผมมองว่ายังด้อยกว่าภาค Olympus Has Fallen อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับการตัดต่อการถ่ายทำฉากแอคชั่นเนี่ยทำออกมาได้โอเคนะครับแต่คือมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าจดจำไงทำให้แบบในภาพรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าหนังเรื่องนี้นะครับไปดูตั๋วราคาถูกดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบดูหนังสไตล์แอคชั่นอะไรที่มันแบบไม่มีเหตุผลอะไรอย่างนี้นะฮะผมมองว่าก็อย่าไปดูหนังเรื่องนี้เลยนะครับไม่น่าจะดูสนุกแน่นอนถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย